สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับช่องบ่าวเข้มระนอง วันนี้เราจะมา เก็บ หอยเชอรี่นะครับ ไปฟักกัน ในบ่อนี้ เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ ผมก็จะได้เอา ผักบุ้งเนี่ยลงมาให้เขานะครับ ก็คือปลูกผักบุ้งไปด้วย เขาก็จะได้กิน พวกใบผักบุ้งเน่า แล้วก็เป็นพวก อาหารปลาที่จะให้นะครับ ก็คือให้เขาได้กินนะฮะ ตอนนี้เขาก็ ให้ลูกมา ประมาณ 2-3 คอกแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะคือ เป็นร่องรอยของการเอา ชะแลงแกะไข่ของเขาออกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บไข่ตรงนี้เพื่อไปฟักต่อนะครับ การฟักก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ก็แค่ว่า เอาไปไว้ในพื้นที่ อีกพื้นที่หนึ่งน้ำก็ไม่ต้องสูงเยอะนะฮะ แล้วก็ ปลูกผักบุ้งหรือว่าเป็นเนี่ยผักพวกนี้เอาไว้เผื่อนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาลูกเขาฟักก็จะได้ เขาก็จะได้มีอาหารกินนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเขา ฟักเป็นตัวแล้วก็ค่อยให้อาหารเป็นอย่างอื่นเสริมไปนะครับ เดี๋ยวก็จะมาดูการแกะคร่าวๆนะครับ ว่าเราจะทำยังไง พอดี ไม่ได้มีที่ตั้งมือถือนะครับ ถือมือเปล่า ก็คือขั้นตอนเราก็จะใช้ เกรียงนะครับเนี่ยครับเกรียง ก็จะใช้เกรียงตัวนี้ เป็นตัว แซะไข่นะครับนี่ครับ นี่นะครับใช้เกรียงที่เขาทำขนมโตเกียวหรือว่าไปซื้อตาม ร้าน 20 บาทเลยก็ได้ฮะร้านวัสดุก่อสร้างถูกๆนะฮะ นี่นะครับ ขั้นตอนของเราก็แค่ว่า แซะไข่นะครับ แซะแซะแล้วก็ แซะแล้วก็เอาไป ไว้ในที่ที่เราจะทำเป็น ที่อนุบาลของเขานะครับ เดี๋ยวพอหลังจากผมแซะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ ส่วนร่องรอยในการแซะนะอาจจะมีไข่ บางอัน ที่แตกนะครับ นี่นะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันจะ ส่วนใหญ่ไข่จะเป็นข้างล่างนะข้างล่างที่ว่าเขาจะต้องแตกเล็กน้อยนะเพราะว่าในการขูดเนี่ยมันจะต้องมี การสูญเสียของไข่ตรงนั้นอยู่แล้วนะฮะก็ไม่เป็นไร นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ จะมาเก็บกันนะครับ นี่นะครับก็คือไข่ที่ เราแซะออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ1เกียงที่ว่าใช้เกียงเพราะว่าเกียงค่อนข้างบาง และคมนะครับ ทำให้เก็บค่อนข้างหมดนะฮะ ร่องรอยของการ เก็บนะฮะก็คือจะไม่มีเหลือเหมือนกับ ของเก่าๆนะฮะ เพราะว่าเกียงจะทำให้ เก็บได้ง่ายและที่สำคัญ การสูญเสียในการเก็บค่อนข้างน้อยนะครับ ไข่ก็คือเหมือนกับว่าเขาก็ใหม่ๆเลยนะครับเพราะว่า เมื่อคืน ล็อตนี้ หอยได้ขับไข่ออกมาประมาณ ตี 2ได้นะฮะตอนนี้เป็นเวลาสักประมาณ9 โมงกว่าๆแล้วนะฮะ ก็คือบางลูกก็ยัง นุ่มนิ่มอยู่เลยนะฮะเนี่ยดูข้างหน้าได้เลยฮะเนี่ย ไอ้ข้างหน้าก็คือเป็นไข่ใบที่แตกนะครับนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพอหลังจากนี้เราก็จะพาไป ไว้ที่ผม ทำเป็น ที่อนุบาลหอยนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่คือที่อนุบาลหอยของผมนะครับ ก็จะใช้กะละมังลูกใหญ่แล้วก็มีการเจาะ ที่เอาไว้เผื่อระบายน้ำในอนาคตนะครับเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนน้ำครับ ก็จะมี ผมจะใส่สายออกซิเจนไว้ด้วยนะฮะสายอากาศนะฮะเพราะว่า ให้มีการเคลื่อนไหวแล้วก็ได้เพิ่ม อากาศในน้ำนะครับ ส่วน ความสูงก็ประมาณนี้นะครับนิดนึงก็ประมาณสัก น่าจะประมาณ20 เซนได้มั้งครับนี่ครับประมาณนี้ แล้วก็เอาพวกผักบุ้งอะไรพวกนี้ที่ว่า เราล้างให้สะอาดนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมี ไอ้พวกไอ้ แมลงหรือว่าสิ่งสกปรกอยู่นะฮะผักบุ้งนี้ก็คือผมจะ เพาะ เลี้ยงไว้โดยเฉพาะนะฮะก็คือจะได้ ไม่สกปรกนะครับก็คือแยกต่างหากแล้วนะครับ นี่คือตะแกรงที่เรา ทำไว้นะครับ พอเราได้หอยแล้ว นี่นะครับ พอเราได้หอยแล้ว เราก็เอาหอยเนี่ย มาวางบนตะแกรงได้เลยนะครับ ตรงไหนก็ได้ ผมวางไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ครับหอยบางมากเลยนะฮะเพราะว่าถูปั๊บเปลือกยังยุบอยู่เลยนี่ฮะ ก็ไว้ตรงนี้เลยนะฮะ นี่ฮะก็ไว้เลย เดี๋ยวพอถึงเวลา เขาก็จะ คลอดเองนะครับเกิดเองแต่ว่าให้เรามันสังเกตไว้นะครับ เวลาที่เขา ออกจากเปลือกไข่เนี่ยเขาก็จะ ตกลงไปข้างล่างเองนะครับ เขาก็จะเกิดของเขาโดยธรรมชาตินะฮะ นี่นะครับ เราก็รอเวลา ตอนนี้ก็เหมือนกับว่า ฟองเนี้ย ชุดนี้เกิดวันนี้คือวันที่ 8 นะครับ 8 ธันวา8 มกราคม 2567 นะครับ คลอดเสร็จก็น่าจะประมาณตี 5ได้มั้งครับ แล้วก็ตอนที่ว่า ขับไข่ก็จะประมาณ ตี 2 กว่าๆนะครับ เดี๋ยวก็เราจะมาดูกันว่าคอกเนี้ย หอยเริ่มทยอยลงเดิน ก็คือออกจากไข่วันไหนก็จะได้เก็บเป็นสถิติไว้นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ เราก็จะ เลี้ยงหอยกันนะครับ เราก็จะมาดูกันเพราะว่า ผมก็ ก่อนหน้านั้นก็มีพันธุ์หอยนะครับ ก็คือไปซื้อมาแหละ แต่ว่าสักประมาณปีที่แล้ว แต่ว่าไม่ค่อยได้สนใจ เพราะว่า ไม่มีเวลา แต่คราวนี้ก็ จะทำคอนเทนต์ด้วย แล้วก็จะให้เพื่อนๆได้ ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ เรื่องวัฏจักรของหอยเชอรี่นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่า <coughs> ระยะเวลาแบบไหนยังไง นะครับ ช่วงนี้หอยมันเริ่มเกิดแล้วนะครับ เริ่มวางไข่ที่บ้านก็เลย เริ่มเก็บได้เกือบทุกวันนะครับ แม่พันธุ์รู้สึกว่าที่หลงเหลือที่รอดนะครับ จากของเก่านี้ก็มีประมาณสัก6 หรือ 7 ตัวได้นะฮะใช่นั่นแหละมีก็ประมาณนั้น เขาก็เลย เริ่มทยอยให้ไข่มาแล้วนี่ฮะ นี่ก็คือสภาพ บ่อฟักนะครับ บ่อฟักไข่ ถ้าเกิดก่อนผมว่าก็น่าจะเป็น ชุดนี้นะฮะชุดนี้จะเป็นชุดแรก น่าจะเป็นลงเดินก่อนเดี๋ยวก็ค่อยมาดูกันว่า จะลงเดินวันไหนเพราะไอ้ที่ว่าแตกๆเศษๆนี่ก็คือ จะเป็นชุดแรก ที่ เกิดมานะครับที่ว่า ตัว แม่เขาขับไข่มานะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ผักบุ้ง ข้อดีของผักบุ้งก็คือ เลี้ยงไปได้เรื่อยๆนะครับทิ้งไว้ข้างในเนี่ยเดี๋ยวพอสักพัก มันจะมีเศษผักบุ้งที่มันเน่ามันเปื่อยนะฮะเนี่ยพวกเศษผักบุ้งเน่าเนี่ย ก็คือจะเป็น อาหารอนุบาล ให้กับลูกหอยเป็นอย่างดี แต่ว่าเดี๋ยวพอ ลูกหอยเกิดจริงๆเราก็ ค่อยใส่อย่างอื่นเข้าไปด้วยนะครับอาจจะเป็น พวกอาหารปลานะครับหรือไม่ก็ เป็นเศษผักอะไรพวกนี้ก็คือให้บำรุงให้เขาได้เต็มที่เลยนะครับ เขาก็จะได้โตเร็วๆนะครับใช่ นี่สภาพที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะครับ ก็เห็นเมือกขาวเมือกสีชมพูนี้ไหมนี่ก็คือ ใหม่ๆสดๆเลยนะครับ ก็คือเปลือกเขาก็ยังไม่ค่อยแข็งดี แต่ว่าถ้านานสักหน่อยเนี่ย ก็จะแข็งประมาณนี้นะครับ เนี่ยแต่ว่าเวลาแตกก็คือยังมี สภาพมีเปลือกอยู่นะฮะมันจะไม่ เละเหมือนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะมา ดูแล้วก็มาติดตามกันดูนะครับว่า จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ลง อัปเดตนานแล้วคราวนี้ก็จะ ทำเรื่องสัตว์เอ็กโซติกแล้วก็เป็นพวกหอยอะไรพวกนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ ชมกันเพลินๆนะครับ ถ้าจะเลี้ยงเป็นเศรษฐกิจเราก็ต้อง รู้ก่อนนะครับ ว่าวัฏจักรเขาเป็นยังไง ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ